สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับต้องขออภัยลูกค้าเลยนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับไม่ได้อัปโหลดคลิปนะครับมาเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์เลยครับคุณลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับติดงานด้วยแล้วก็ในเรื่องของเอ่อช่วงเวลาด้วยคุณลูกค้าต้องขออภัยจริงๆวันนี้พิเศษเลยกลับมานะครับขอนำเสนอเป็นเขาเรียกว่าของดีแล้วราคาถูกราคาประหยัดนะครับคุณลูกค้าจัดให้เลยวันนี้คุณลูกค้าเป็นชุดโต๊ะกลมนะครับพร้อมกับเก้าอี้นั่งหรือง่ายๆเรียกว่าชุดเหมือนชุดเก้าอี้หัวโล้นนะครับชุดโต๊ะกลมนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นเหมือนว่าชุดน้ำชาอย่างเงี้ยครับห้าชิ้นคุณลูกค้าเก้าอี้นั่งสี่ตัวตัวกลางหนึ่งตัวนะครับวันนี้จัดให้พิเศษคุณลูกค้าไม้สักเกรดสวยๆนะแล้วก็คุณภาพดีมากนะครับไม้สักแท้เกรดสวยในราคาเพียงคุณลูกค้าฟังให้ดีนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมจัดให้ไปเลยครับชุดนี้ทั้งเซ็ตนะ ถูกแล้วดีวันนี้จัดให้ลูกค้าพิเศษไปเลยครับ รีบสั่งจองกันมาหน่อยนะคุณลูกค้าช่วงนี้งานค่อนข้างขาดตลาดนะครับชุดนี้นะครับเป็นโต๊ะชุดโต๊ะทำเป็นชุดโต๊ะอาหารยังได้เลยคุณลูกค้านั่งขนาดความเขาเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของโต๊ะกลมตัวใหญ่เนี่ยคุณลูกค้าอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะโอ้วันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ เจ็ดสิบห้าเซนคุณลูกค้าเส้นผ่าศูนย์กลางนะเจ็ดสิบห้าเซนสูงเจ็ดสิบห้าเช่นกันนะครับ ส่วนมาเก้าอี้นั่ง ความกว้างของหน้านะครับอยู่ที่สามสิบห้าเซนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางความสูงของเก้าอี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเซนครับคุณลูกค้า ต้องบอกว่าน่าใช้มากนะครับเป็น outdoor ยังได้เลยคุณลูกค้าแต่ก็ผมฝากนิดนึงระวังในเรื่องของการโดนแดดโดนน้ำเฉยๆไม้สักโดนน้ำไม่เป็นไรอยู่แล้วคุณลูกค้าแต่ในเรื่องของสีเนี่ยจะไปไวหน่อยเพราะว่าสีที่ผมใช้ผมใช้เป็นแลกเกอร์ปกติภายในอะครับคือถามว่าโดนลำไรลำไรเนี่ยก็พอได้แต่ถ้าโดนจะจะแจ้งแจ้งเลยเอาดอโล่งๆเลยไม่ค่อยแนะนำคุณลูกค้าสีมันไปไวครับสงสารไม้เนาะสงสารโต๊ะ แต่ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสก็จัดได้นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมจัดโปรพิเศษให้ไปเลยครับห้าชิ้นไม้สักแท้ทั้งตัวการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็คุณภาพงานต้องบอกว่าสวยมากนะครับนี่ครับพักเพิกทุกอย่างทำดูเรียบร้อยมากเกรดคุณภาพเดียวกับงานที่ผมทำเป็นตู้งานใหญ่ๆเลยในในร้านเลยนะครับแต่ตัวนี้เราก็ให้ช่างนะครับออกแบบแล้วก็ทำออกมาตอบโจทย์ลูกค้าครับพอดีลูกค้าถามมาเยอะชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากนะคุณลูกค้าราคานี้กับคุณภาพแบบนี้ผมมองว่าคุ้มมากนะครับโต๊ะไม้สักโต๊ะกลมเจ็ดสิบห้าเซนสูงเจ็ดสิบห้าเก้าอี้สี่ตัวคุณลูกค้าทั้งเซตนี้เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติมีพี่ป้านาอาบอกพี่ป้านาอาญาติใครต้องการมาได้เลยคุณลูกค้าแต่ตอนนี้หน้าร้านผมเหลืออยู่แค่ชุดเดียวเองนะครับยังไงท่านใดชอบหรือว่ายังไงก็สั่งทักเข้ามาได้นะครับทางเพจร้านเลยก็ได้ครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับหรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สามแปดเจ็ดหกหนึ่งห้า นะครับ ทักเพจง่ายกว่าคุณลูกค้าพิมพ์มาใน Facebook เลยนะครับค้นหาปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาจะขึ้นเพจมาเป็นรูปสีส้มๆคุณลูกค้ากดถูกใจฝากด้วยนะครับกดกดถูกใจแล้วทักมาเลยข้อความมาเลยครับชุดโต๊ะกลมสามเก้าเก้าเดี๋ยวผมจัดให้เลยแต่ตอนนี้หน้าร้านมีชุดเดียวเองเนาะใครอยากได้รีบหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้คุณลูกค้าวันนี้ครับฝากด้วยเลยนะครับโต๊ะโต๊ะกลมนะครับไม้สักพร้อมเก้าอี้สี่ตัวนะครับน่ารักน่ารักนะครับเป็นชุดน้ำชาชุดทานอาหารเล็กๆได้ยังได้เลยครับคุณลูกค้าชุดนี้นะครับประมาณนี้ครับฝากด้วยก็เดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณลูกค้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงครับที่สำคัญเลยนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ